เช้านี้สาวอยู่จะพาพี่น้องมาเฮ็ดแปลงผัก
ไปนำคิดกันไปนำค่ะพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดว่าเป็นตาง่ายแท้ เฮาก็มาลองเฮ็ดเองเบิ่ง
เจ้าว่ามันตรงบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิเล็งก่อน เท้าเท้า
หึ
ดีดดีดดีดให้ข่อยนะ
ดีเลยบ่
เออดีดดีด
อีหลีนะ
ดีด เร็วๆ โอ้
เอา เดี๋ยวเฮาสองคนสิขออนุญาตไปกินข้าวแล้วก็เปลี่ยนสูทก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มันฮ้อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ
กินข้าวติ
แม่น
กินข้าวแล้วบ่
แม่นดีใจบ่
ไปกินข้าว
จะคือสิรอเวลานี้มาโดนแล้วเนาะ
กินข้าวกินข้าว
ออกไว้เพื่อบ่ให้อิฐบล็อกเขาขยับเนาะค่ะ เวลาเฮาเอาดินมาใส่ผสมดินปลูกผัก นี่ล่ะค่ะพี่น้องบ้านเฮาเนาะเฮาสิเฮ็ดยามใดก็เป็นของเฮาเฮาแบ่งเวลาได้บ่ซีเรียสบ่เครียดค่อยเฮ็ดกันไป อาจสิช้าแหน่เร็วแหน่ก็ตามโอกาสตามวาระพอช่วงมันแดดร้อนช่วงกลางเว็นสาวอยู่ก็จะนั่งผ่าไม้ไผ่อยู่ในฮ่มพอยามมื้อแลงมาสาวอยู่ก็จะเอาไม้ไผ่มาเสียบนำหลักอิฐบล็อกแล้วก็จะตอกแบบนี้ล่ะค่ะตอกสาวอยู่ได้ลองมาแล้วหลายวิธีแล้ว คือด้วยความที่เฮาบ่ฮู้เนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดไปนำเฮ็ดครั้งแรกหามาแล้วว่าได้ส่ำนี้เฮาก็มานั่งผ่าออกให้มันพอดีจั่งซี้มันก็จะเบิ่งงาม
เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดมาก่อนเฮาก็ลองเบิ่งว่าอันใดดีอันใดเฮาประหยัดได้เฮาก็ประหยัด
สวัสดีจ้าพี่น้องเช้านี้บ่าวต้อมกับสาวอยู่ก็มานั่งกินกาแฟมาคุยกันเบิ่งว่าพื้นที่ตรงนี้เอาอิฐมาวางเนี่ยเฮาจะวางไปในรูปแบบใดเฮาจะเริ่มจากตรงใดนะคะพี่น้องเริ่มต้นบ่ถูกพอสิเริ่มเฮ็ดแล้วก็ได้
บ่ต้อมจะสิพาข้อยไปแนวใด
เอ้า มันสิยากซั่นติรถเฮาก็มีเฮาก็ขี่รถไปตั่วเนาะ บ่ขี่รถเฮาก็ย่างไป
บ่แม่น เฮาน่ะสิเฮ็ดแนวใดสิเฮ็ดกันจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใด
เอ้า ก็มื้อคืนข้อยก็เฮ็ดให้เจ้าแล้วเด้ เจ้าบ่พอใจอีกบ่ หรือเจ้าอยากเปลี่ยน location นี่เถียงนาน้อยบ่ล่ะหาก็เฮ็ดแล้ว
มันบ่แม่นเฮานี่สิไปจั่งใดสิไปจั่งใด
เอ้า ก็ยังว่าขี่รถขี่รถเจ้าสิไปจั่งใดก็ขี่รถเนี่ยรถเฮาก็มีเฮาก็ขี่รถไป
โอ้ยคนเฮาเนาะ บ่ฮู้เรื่องอีหลีอยู่ในท้อน นี่หม้องที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างนี่เฮาสิไปแนวใดนี่สิเริ่มต้นจั่งใดมื้อนี้ คันแข้วแท้เด้ คิดอยู่แต่เรื่องเดียวแท้เนาะเนาะเนาะบ่าวต้อมเนาะเจ้าเนาะโอ้ย
โอ้ยเจ้าก็บ่อธิบายให้มันชัดเจนแหน่
ข่อยเว้าถูกปานใดก็ยังว่าสิไปแนวใดสิไปแนวใดข่อยก็ยังว่าเจ้าสิพาข่อยไปแนวใดมื้อนี้
เอ้า ข้อยก็บอกว่าขี่รถข้อยก็ผิดบ่ ข้อยผิดหม้องใดมายู้ข้อยเฮ็ดหยัง
มันคนละอย่าง
นี่อันนี้นะ
นี่สิไปแนวใดนี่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 สิ่งที่เฮ็ดสิสร้างนี่สิเริ่มต้นจั่งใดมื้อนี้เข้าใจแล้วบ่บาดโอ้
โอ้ยของเจ้าก็บ่อธิบายให้มันชัดเจนแหน่เนาะว่าสิไปแนวใดเฒ่า
อืม
เราสิเฮ็ดอิหยังต่อจั่งซี้ บ้าย ข้อยแฮ่งเป็นคนฉลาดอยู่ ปกติข้อยเป็นคนรอบคอบอยู่นะ ข้อยว่าข้อยฉลาดอยู่เดะ
ฉลาดหน่อยติ
อื้อหือ เจ้าของน่ะฉลาดคักน้อห่า แต่ว่าหม้องนี้ข้อยสิเฮ็ดแปลงผัก ข้อยสิวางบล็อก อิฐเราก็ซื้อมาแล้ว เราซื้ออิฐมาแล้ว เราก็สิมาเฮ็ดบล็อกแปลงผัก
อืม
ถ้าสมมุติว่าอิฐที่เราซื้อมาเนี่ย เรางบเรามีแค่นี้ มันบ่ยาก ข้อย
เอาสิพาไปจั่งใดเอา
ข้อยอ่านเกมแล้วมื้อนี้นะ ไปเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดแปลงผัก เป็นใดไอเดียข้อยอะ สุดยอดบ่
เฮ็ดแปลงยาวๆจั่งซี้บ่
ข้อยบอกแล้วว่าข้อยเป็นคนฉลาด
<laughs>
ข้อยวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วมา
เรื่องอิหยัง
มาเบิ่ง เออ ข้อยสิพาเจ้ามาเบิ่ง นี่ นี่เด้หม้องนี้เด้ ข้อยก็สิเฮ็ดแปลงผัก ข้อยสิเอาอิฐบล็อกมาวาง แล้วถ้าอิฐบล็อกมันบ่พอ เราก็บ่ต้องซื้อใหม่ เราเอาแค่นี้พอ เอาแค่ทุนเรามี แล้วถ้ามันบ่พอข้อยก็สิเอาไม้ไผ่เฮ็ดต่อ
เอาไม้ไผ่ว่าติ
เออไม้ไผ่
ตียาวๆนี่บ่
ไม้ไผ่เฮ็ดแปลงผัก เออ เดี๋ยวข้อยสิพาเฮ็ด แล้วหม้องนี้เนี่ย
อืม
ข้อยว่าข้อยจะสร้างศาลาเถียงนาน้อยอีกหลังหนึ่งเป็นศาลาอเนกประสงค์
มักแท้เนาะเจ้าเนาะอันเถียงนาน้อยศาลานี่แน่เนาะโอ้ย
เอ้า เอ้า เจ้าบ่รู้หยังซะแล้ว เถียงนาน้อยเนี่ย ศาลาเนี่ยมันสุดยอด
แนวมิดชิดนี่บ่มักเนาะ
อี๋ เอาไว้นอนวัน เจ้าบ่รู้ซะแล้ว เออ เจ้าก็รู้ว่าข้อยมักนอนวัน กลางวันเราบ่เฮ็ดเวียก เรานอนอย่างเดียว
โอ้เนาะเจ้าเนาะ
เฮ็ดแต่ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าพอ เนี่ยล่ะมันสุดยอด
เออจังหวันบ่ไปไสจักเที่ย <laughs> มันแดดก็นอนเว้ย
<laughs> ไปไปเบิ่ง ไป
สวัสดีจ้าพี่น้องเช้านี้สาวอยู่จะพาพี่น้องมาเฮ็ดแปลงผักได้ฤกษ์งามยามดีแล้วค่ะพี่น้องมันบ่มีแดดเนาะค่ะตอนเช้าเดี๋ยวเฮาสองคนจะมาเฮ็ดแปลงผักวางบล็อกนี่บ่าวต้อมตีเป็นแนวไว้ให้ละค่ะตีเป็นแนวบล็อกแล้วก็ขนบล็อกมาไว้ส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะพากันมาเฮ็ดตอนเช้าเพราะว่าสวยมาแล้วเดี๋ยวเพื่อแดดเพิ่นออกเดี๋ยวเฮาจะบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะค่ะนี่กำลังเฮ็ดเป็นแนวเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าวางบล็อกเฮาวางกันแล้วมันจะเป็นจั่งใดมันจะงามบ่คือจั่งเฮาคิดบ่เดี๋ยวมาถาเบิ่งกันค่ะ
มาเริ่มลงมือกันเลยค่ะบ่าวต้อมก็กำลังขึงเสือกบรรยากาศยามมื้อเช้าก็เป็นตาเฮ็ดเวียกดีอยู่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าบัดพอสวยมาแล้วก็ร้อนร้อน ตอนเช้ากับตอนแลงเนี่ยบรรยากาศดีอยู่ ตอนเช้าก็สิพากันฟ้าวมาเฮ็ดแต่เช้าบ่าวต้อมก็จะเอาบักกระจกขุดเป็นแนววางบล็อกตามเส้นเสือกที่เราได้ขึงไว้ค่ะสาวยูก็จะเอาเริ่มเอาบล็อกลงวางซอยบ่าวต้อมเฮ็ดซอยกันขึงเฮ็ดไปนำคิดกันไปนำค่ะพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดว่าเป็นตาง่ายแท้ เราก็มาลองเฮ็ดเองเบิ่งก็จะตอกดักหัวท้ายไว้ขึงเสือกให้มันตรงค่ะพี่น้องบ่าวต้อมเพิ่นว่าถ้าเจ้าอยากได้รูปนั้นรูปนี้รอบหน้าข้อยสัญญารอบนี้เอาสี่เหลี่ยมให้มันรอดก่อนเถาะเฮาเพิ่นว่าสี่เหลี่ยมก็พากันดึงหน้าดึงหลังขึงหน้าขึงหลังเล็งกันอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยฟ้าวๆเร็วๆฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเล็งหยิบมาเพิ่นว่าคันแดดแล้วข้อยสิไปนอนเว้นเด้เพิ่นว่าตอนนี้มันบ่ทันได้แดดข้อยสิฟ้าวเฮ็ดเพิ่นว่า
เจ้าว่ามันตรงบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิเล็งก่อน เท้าเท้า
หืม
ดีดดีดดีดให้ข่อยนะ
ดีเลยบ่
เออดีดดีด
อีหลีนะ
ดีด เร็วๆ โอ้
เอา
ดีดเสือกเนี่ยดีดเสือกนะข่อยเล็งอยู่เนี่ย
เอาเจ้าแล้วเนาะยืนหน้าผากมาเนาะก็ว่ามันให้ดีด
โอ้ย ข่อยว่ามันเจ้าสลาดอะดิ
เอาข้อยก็ว่าสลัดอยู่ยืนหน้าผากมาเนาะข้อยก็ดีดตัวเนาะ
ดีดเสือก
ข้อยก็ถามอยู่ว่าดีดเลยบ่เจ้าว่าดีดเนาะ
ดีดเสือกดีดเสือกเอาดีดดีด
โอ้ยเว้าบ่เคลียร์เนาะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ตรงแล้วแม่นบ่บัดนี้
ตรงแล้วตรงแล้ว โอ้ย
ไปอีกบ่
อิหยังวะนั่นวะ
บายพ่อใหญ่ห่านี่อันบ่ได้ซองเสือกเด้นี่
ว้าย เอ้ยตรงแล้วตรงแล้วเอ้า
พี่น้องค่ะแดดเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวเฮาสองคนสิขออนุญาตไปกินข้าวแล้วก็เปลี่ยนชุดก่อนเด้อค่ะพี่น้องมันร้อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ
กินข้าวติ
แม่น
กินข้าวแล้วบ่
แม่นดีใจบ่
ไปกินข้าว
จะคือสิรอเวลานี้มาโดนแล้วเนาะ
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวแล้วเปลี่ยนชุดมาแล้วเรียบร้อยแดดก็ออกพอดีอีหลีค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่แดดออกแล้วบ่ต้อมเพิ่นว่าว้ายกินข้าวก็อิ่มแล้วแดดก็ออกแล้วมันได้เวลาของข่อยแล้วเด้เพิ่นน่ะสาอยู่ก็ว่าบ้าเดี๋ยวข่อยสิหาฮ่มให้ว่าซั่นได้ร่มมาสองอันเพิ่นก็ว่าโอ้เจ้านี่อีหลีเนาะข่อยบ่ได้พักเลยบ่ต้อมเพิ่นว่าสาอยู่ก็จะเป็นคนผ่าไม้ไผ่เพื่อเอาไม้ไผ่ไปตอกล็อกอิฐบล็อกบ่ให้มันล้มเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ยามมื้อแลงล่ะค่ะบ่ายสามกว่าแล้วน้องดินเลิกโรงเรียนมาป่วนพ่อกับแม่แล้วไม้ไผ่ที่สาวอยู่ผ่าก็ไว้ให้บ่าวต้อมเพิ่นตอกล็อกอิฐบล็อกหัวท้ายไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็มาตอกตามร่องอิฐบล็อกคือกันเด้อค่ะพี่น้องตอกไว้เพื่อบ่ให้อิฐบล็อกเขาขยับเนาะค่ะเวลาเราเอาดินมาใส่ผสมดินปลูกผักเขาจังสิบ่ได้ล้มค่ะคือจังน้องดินกำลังสิเฮ็ดซอย
ดินจะทำช่วยแม่เหรอได้ โหน้องดินเก่งจังเลย
ดูสิ ตัวนี้มันลินตอกลึกมากเลยนะ ตัวนี้มันอันเล็กมันก็เลยลงไปลึก
ใช่ไหม
ตัวนี้มัน
อู้ทำไมน้องดินเก่งจังเลย ระวังโดนมือตัวเองนะค้อนนะทุบมือตัวเองจะทำไงอ่ะ
ระวังอยู่
แม่บอกว่าไม่ต้องถาม
ทำไม
อู้เก่งจังเลย ความที่อยากเฮ็ดซอยพ่อกับแม่ เอาไม้ที่แม่เหลามาเสียบๆตามร่องอิฐ แล้วก็สิตอกซอยแม่เพิ่นว่า โอ้ยน้องดินบ่ได้บอกเพิ่นเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นสังเกตเบิ่งพ่อกับแม่เฮ็ดเพิ่นก็เอามาตอกเอา เพิ่นเห็นว่าแม่เหลาเพิ่นก็ถามอยู่ว่าแม่ลุสิเอาไปเฮ็ดอิหยังไม้ไผ่คือมานั่งเหลาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็ถามเด้ค่ะพี่น้อง น้องดินเอาไม้ไผ่ที่สาวอยู่เหลาไว้มาเสียบใส่ร่องอิฐไว้ แล้วสาวอยู่ก็จะมาตอกต่อ เอามาเสียบไว้แล้วก็ถิ่มไปเล่นอีกแล้วค่ะพี่น้อง บ่ต้อมก็สิเล่นคือกันกับลูกเด้นี่ตอนนี้เริ่มมาเบียดกันแล้วเล่นกันแล้วหยอกกันแล้วบัดนี้ อากาศเริ่มดีเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องเฮ็ดเวียกกันไปนำก็เล่นกันไปนำจักสิแล้วยามใดเด้อพี่น้องเฮ้อๆพ่อก็อยากเล่นคือลูกเด้ยะนี่พอลูกเห็นพ่อทับแม่ดึงพ่อออกเด้อบัดอย่าไปทับแม่นะก็เล่นดึงจองกันออกเล่นกันอยู่หั่นล่ะจักสิแล้วยามใดแล้วน้อแล้วยามใดก็แล้วตัวบ่ต้อมเพิ่นว่าพ่อกับลูกเพิ่นคันได้เล่นกันแล้วก็ยาวเด้บาดนี้กวนกันวนกันอีหลีเด้พ่อกับลูกคันได้เล่นกันคันได้เฮ็ดเวียกก็คือเฮ็ดก็เล่นก็เล่นกันอยู่หั่นล่ะหยอกกันอยู่หั่นล่ะนี่ล่ะค่ะพี่น้องบ้านเฮาเนาะเฮาสิเฮ็ดยามใดก็เป็นของเฮาเฮาแบ่งเวลาได้บ่ซีเรียสบ่เครียดค่อยเฮ็ดกันไปอาจสิช้าแหน่เร็วแหน่ก็ตามโอกาสตามวาระเฮาบ่ได้ต้องไปเร่งรีบว่าสิส่งงานผู้ใดเฮ็ดให้ผู้ใดเวลาเท่าใดบ่ต้องมานั่งเครียดค่อยเฮ็ดกันไปได้ช้าได้เร็วก็อยู่ที่เฮาเฮ็ดของของเฮาเองค่ะพี่น้องว่าคือสาวอยู่บ่ความสุขของเฮาค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะบ่ต้องไปเร่งรีบกับเวลา เบิ่งจากพ่อกับลูกเพิ่นเล่นกันแล้วก็น่าสิได้พอส่ำนี้ล่ะค่ะมื้อนี้เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยจั่งสิมาเฮ็ดกันต่อเพราะว่าเบิ่งทรงแล้วบ่ต้อมบ่น่าจะได้เฮ็ดอีกเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเจอกันใหม่ว่าสิเป็นจั่งใดสิแล้วบ่มื้ออื่น ตื่นเช้ามาแล้วไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วบ่าวต้อมก็สิเริ่มมานั่งเฮ็ดแล้วเด้ค่ะพี่น้องเพิ่นก็จะนั่งเฮ็ดของเพิ่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวข้อยสิฟ้าวเร่งเฮ็ดข้อยสิให้มันแล้วมื้อนี้เพิ่นว่าฟ้าวมานั่งเฮ็ดของเพิ่นอยู่ผู้เดียวสาวอยู่ก็มีเวียกอย่างอื่นค่ะบ่ได้มาซอยเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นไปผู้เดียวข้อยสิฟ้าวให้มันแล้วก่อนลูกสิเลิกโรงเรียนเพิ่นว่าบัดถ้าลูกเลิกโรงเรียนมาแล้วเดี๋ยวก็เพราะว่าเล่นกันอีกคือเก่าพ่อกับลูกพ้อกันค่ะพี่น้องอันนี้เพิ่นก็ฟ้าวเร่งเฮ็ดของเพิ่นเพิ่นได้มาแล้วบล็อกหนึ่งเด้ค่ะแต่เช้าน่ะข้างหลังเพิ่นน่ะเมื่อวานได้แค่สองล็อกมื้อนี้นี่ตอนเช้าเพิ่นฟ้าวเร่งเฮ็ดของเพิ่นเพิ่นก็ได้แล้วล็อกที่สองคันตั้งใจเฮ็ดมันก็บ่ยากแต่ว่าห่วงแต่เล่นนี่ล่ะเนาะบ่ต้อมเพิ่นว่าเออข้อยก็เฮ็ดได้นี่ว่านะเว้าแล้วก็หัวไปนำเด้ค่ะพี่น้องก็เฮ็ดกันไปนำเฮ็ดอยู่แต่เช้าแดดเริ่มออกอ่อนๆแล้วมันก็บ่ทันได้แดดแรงเนาะค่ะพี่น้องเสื้อแขนยาวก็บ่รู้จักหาใส่เด้ผู้ใดเป็นคือสาวอยู่แน่ครอบครัวผู้ใดเป็นแบบนี้แน่ต้องมาหามาแต่งให้เพิ่นว่าข้อยขี้คร้านลุกไปใส่เพิ่นว่าข้อยว่ามันพออยู่อยู่มันบ่ได้แดดแรงเพิ่นว่าก็ได้แต่หมวกมาใบเดียวแลงแข้งแลงแข้งมาก็มานั่งเฮ็ดสาวอยู่ว่าเอาแดดเริ่มออกแล้วแนมมา คือแหลเอ็นเอ็นอยู่กลางแดดแท้ คือบ่จักหาเสื้อใส่แหน่สาวอยู่ว่า เพิ่นก็ว่าโอ๊ยมันบ่ทันได้แดดแรงข้อยก็พออยู่ได้อยู่เพิ่นว่าข้อยก็นั่งเฮ็ดไปนี่ล่ะเพิ่นว่าสาวอยู่ว่าเสื้อแขนยาวเจ้าคือบ่ลุกมาเอาไปใส่แหน่เจ้าคือสิฟ้าวคักฟ้าวแหน่แท้บ่เป็นหยังดอกมันยังเช้าอยู่แดดบ่ทันได้แรงข้อยสิฟ้าวเร่งเฮ็ดให้มันแล้วนะนี่ล่ะคันความตั้งใจคันเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังก็บ่ลุกเลยเด้บ่าวต้อมก็ได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเร่งให้มันแล้วมื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดให้มันได้เด้อข้อยสิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วมื้อนี้นะนี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนี่คราวเดียวของเช้าหนึ่งเพิ่นก็ได้สี่บล็อกแล้วเพิ่นก็ความตั้งใจของเพิ่นเพิ่นก็ตั้งใจสิเฮ็ดอีหลีอิฐก็เหลือบ่หลายก็น่าสิได้อีกอยู่ล็อกหนึ่งนั่นล่ะค่ะก็น่าจะแล้วคือเพิ่นว่าอีหลีอยู่นี่พอตกยามมื้อแลงมาก็จะแล้วอีหลีค่ะพี่น้องใกล้แล้วแล้วเพิ่นตั้งใจสิเฮ็ดของเพิ่นพอดีละลูกมามันจั่งสิบ่ได้ป่วนข่อยเพิ่นที่แท้ๆมันพ่อได้ป่วนลูกบ่แม่นลูกป่วนพ่อนี่นั่งเฮ็ดใกล้สิแล้วล่ะยกนิ้วท่าเลยเพิ่นว่าเจ้าเบิ่งความพยายามของข่อยเพิ่นว่าข่อยว่าข่อยสิเฮ็ดให้มันได้เห็นบ่เจ้าว่าให้แต่ข่อยว่ามีแต่เล่นหลายเพิ่นว่านี่เด้ข่อยเฮ็ดให้เจ้าแล้วตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงของอีกมื้อหนึ่งค่ะพี่น้องแดดเริ่มอ่อนๆลงแล้วก็นั่งเฮ็ดได้ไปเรื่อยๆบ่ฮ้อนบ่รีบบ่เร่งเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็แล้วของเพิ่นแล้วเด้นี่เพิ่นเรียบร้อยแล้วก็สิเหลืออีกอยู่บ่กี่ก้อนฝั่งทางนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะเฮ็ดต่อให้มันแล้วก็จะเป็นหน้าที่สาวอยู่ต่อไปแล้วเป็นการผ่าไม้ไผ่แล้วก็ตอกไม้ไผ่ตามร่องอิฐบล็อกค่ะสาวอยู่ก็จะนำตอกแล้วก็จะผ่าไปนำอันนี้คือหน้าที่ของเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นว่าอันนี้หน้าที่ของเจ้าเด้อแบ่งกันว่าซั่นบัดถ้าแล้วแล้วแล้วว่าแบ่งกันเพิ่นว่าโอ้ยเดี๋ยวสาวอยู่ก็จะนำตอกไปเรื่อยๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องพอช่วงมันแดดร้อนช่วงกลางเว็นสาวอยู่ก็จะนั่งผ่าไม้ไผ่อยู่ในฮ่มพอยามมื้อแลงมาสาวอยู่ก็จะเอาไม้ไผ่มาเสียบนำหลักอิฐบล็อกแล้วก็จะตอกแบบนี้ล่ะค่ะตอกไปเรื่อยๆเนาะค่ะจนกว่ามันจะแล้วค่ะเหตุผลที่สาวอยู่ผ่าไม้ไผ่แล้วมาตอกแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องสาวอยู่ได้ลองมาแล้วหลายวิธีแล้ววิธีที่สาวอยู่ลองมาแล้วก็คือเอาไม้ไผ่ที่เป็นลำน้อยๆเป็นแหนงมันนะค่ะกลมๆสาวอยู่ว่าเออตัดๆแบบนี้มาเสียบเลยจั่งสิบ่ได้นั่งผ่ายากพอเอามาเสียบแล้วมันบ่อยู่ค่ะพี่น้องก็คืออิฐบล็อกเฮาอะค่ะมันเบี้ยวเวลาตอกลงไปแล้วสาวอยู่ก็เลยลองเอาเป็นผ่าไม้ไผ่แบบนี้ผ่ายาวกว่านี้อยู่ดอกค่ะที่แรกสาวอยู่เอามาตอกแล้วตอกกว่ามันจะจำลงไปสุดเนาะค่ะบาดนี้อิฐบล็อกมันก็เบี้ยวสาวอยู่ก็เลยว่าเอ๊ะบ่ต้องเอาลงไปเลิกคือด้วยความที่เฮาบ่ฮู้เนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดไปนำเฮ็ดครั้งแรกสาวอยู่ก็เลยว่าผ่าไม้ไผ่เป็นเปๆแบบนี้แล้วก็เอาสูงกว่าอิฐบล็อกขึ้นไปจักคืบหนึ่งตอกพอให้เขาล็อกอยู่พอลองเฮ็ดเบิ่งแล้วมันก็โอเคค่ะพี่น้องอิฐบล็อกมันก็ล็อกแน่นอยู่เด้ค่ะเอาซ้ำนี่ล่ะเพราะว่าดินข้างล่างมันก็เป็นดินเหนียวเนาะมันก็แน่นอยู่ก็ได้อยู่เฮาก็ลองเฮ็ดไปนำเบิ่งไปนำนี่ล่ะค่ะที่สาวอยู่ตอกก็จะประมาณนี้ตอกก็พยายามอย่าให้เขาถูกอิฐบล็อกอิฐบล็อกมันจะแตกเนาะค่ะก็ค่อยๆตอกกันไปเบิ่งอิฐบล็อกไปนำว่ามันเบี้ยวบ่ไม้มันเบี้ยวบ่บ่แม่นสิตอกกันไปโลดแล้วก็จะได้นะค่ะพี่น้องเฮ็ดกว่าจะได้เนาะค่ะเฮาก็สรรหาวิธีที่มันเข้ากันกับวิธีที่เฮาเฮ็ด ตอกไปแล้วเบิดแล้วสาวยูก็จะมาผ่าไม้ไผ่เพิ่มผ่าไปนำตอกไปนำเนี่ยล่ะค่ะค่อยเฮ็ดไปผ่าไปนำแล้วก็ตอกไปนำพอตอกเบิดแล้วสาวยูก็มานั่งผ่าไม้แล้วก็เฮ็ดเป็นปลายแหลมๆแบบนี้ความยาวความใหญ่เพิ่นด้านข้างเพิ่นไม้เพิ่นก็กะให้พอดีกับร่องอิฐบล็อกเด้อค่ะพี่น้องเฮากะมาแล้วว่าได้ส่ำนี้เฮาก็มานั่งผ่าผ่าเมื่อยแล้วสาวยูก็ไปนั่งตอกเนี่ยค่ะพอตอกลงไปแล้วมันก็จะพอดีกับร่องอิฐบล็อกมันก็จะบ่ได้ขยับเวลาเฮาตอกก็ตอกให้มันพอดีกับขอบอิฐบล็อกด้านบนเด้อค่ะเพราะว่าถ้าเฮาตอกไว้เหลือยาวหลายเวลาเฮาปลูกผักหรือว่ารดน้ำจั่งซี้นะค่ะมันก็จะยาวโพดเนาะตอกให้มันพอดีจั่งซี้มันก็จะเบิ่งงามสาวยูคิดว่านะ
ค่ะ ตอนนี้แปลงผักของสาวอยู่เฮาเฮ็ดกันอยู่สองมื้อค่ะพี่น้อง ใกล้สิแล้วล่ะที่บ่าวต้อมกำลังนั่งเฮ็ดอยู่ทางหลังเหลืออยู่บ่กี่ก้อนก็แล้วล่ะแล้วเวลามันก็จะค่ำแล้ว สาวอยู่ก็เลยว่ามันจะมืดก่อนเดี๋ยวจะบ่ได้ทันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพอแสงมันจะเบิดแล้วเนาะ ก็สาวอยู่ได้ใส่อิฐบล็อกเฮ็ด ได้อยู่ประมาณห้าแปลงค่ะสาวอยู่บ่ได้ใส่เฮ็ดทั้งเบิดพื้นที่มันก็จะเหลือว่างอยู่อีกหลายเดี๋ยวถาเบิ่งค่ะว่าสาวอยู่จะเอาอิหยังมาเฮ็ด บล็อกต่อไปนอกจากอิฐเนาะค่ะเป็นวัสดุธรรมชาติจะเป็นแบบใดจะเป็นไม้ไผ่หรือว่าไม้หยังก็เดี๋ยวถาเบิ่งเดี๋ยวสาวยูจะเอามาลองเฮ็ดเปรียบเทียบกันเบิ่งค่ะว่าระหว่างอุปกรณ์ธรรมชาติกับ อิฐบล็อกที่เฮาซื้อมาอิฐบล็อกถามว่า ข้อจำกัดของเขาข้อดีของเขา ก็คืออิฐบล็อกอาจจะเปลืองเงินเนาะค่ะพี่น้องสาวยูก็ซื้อมาตามงบที่สาวยูมี บ่ได้ซื้อใส่ทั้งเบิดทั้งแปลงเพราะว่า มันก็เปลืองเนาะค่ะพี่น้องสาวยูก็เลยว่าที่เหลือเนี่ยจะเอาไม้ที่เฮามีในสวนของเฮาเนี่ย มาเฮ็ด อาจจะต้องใส่เงินซื้อเนี่ยแต่ว่าเขาก็สะดวกในการใส่เนาะ คงทนเฮ็ดง่าย แต่ว่าอาจจะต้องเสียเงินซื้อแน่นิดนึงเนาะสาวยูก็บ่ได้ซื้อมาหลายค่ะสาวยูซื้อมา ตามงบที่สาวยูมีและที่เหลือสาวยูก็จะใส่ไม้ไผ่หรือว่าจะเป็นไม้หยังก็อยู่ในสวนเฮาเดี๋ยวสาวยูจะลองเอามาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่า สิ่งที่สาวยูคิดว่าจะเอามาเฮ็ดเนี่ยมันจะเป็นจังใดลองเอามาเทียบกันเบิ่งเนาะค่ะ แล้ว คลิปหน้าต่อไปเนี่ย สาวยูก็จะเป็นขั้นตอนการหมักดินสาวยูก็จะใส่อุปกรณ์วัสดุที่มีอยู่ในสวนนี่ล่ะค่ะมาหมักดินเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะคลิปหน้าว่าสาวยูจะหมักดินแบบใดใส่อีหยังแหน่หมักดินต้นทุน บอกพี่น้องไว้ก่อนเลยว่าต้นทุนบ่มีว่าสาวยูจะใส่อีหยังแหน่เดี๋ยวคลิปหน้าสาวยูจะพามาเบิ่งว่าใส่แนวใดแล้วก็บล็อกเป็นบล็อกไม้ ต่างๆที่จะมาเฮ็ดต่อจากอิฐบล็อกตัวนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าสาวยูใส่ไม้หยัง สาวยูก็จะหาเอาในสวนนี่แหละค่ะมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าการลดต้นทุนการเฮ็ดบล็อกเนี่ยนอกจากอิฐบล็อกเนี่ยเฮาใส่อีหยังได้อีกที่เฮาจะบ่ต้องเปลืองงบเปลืองทุนของเฮาแบบบ้านๆเฮาเลยเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้สาวยูเอามาลองเฮ็ดเบิ่งเห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลยอยากเอามาลองเฮ็ดเบิ่งก็ตามงบที่มีล่ะค่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อหลายเนาะค่ะเฮาก็
วัสดุอุปกรณ์ที่เฮามีในสวนของเฮาแหน่ หรือเฮาอยากซื้อแหน่ เฮาก็เบิ่งงบเบิ่งกระเป๋าเฮานำเนาะค่ะว่า น้อยหลายส่ำใด เฮาก็ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งหลายๆแบบค่ะ เปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดมาก่อน เฮาก็ลองเบิ่งว่าอันใดดี อันใดเฮาประหยัดได้ เฮาก็ประหยัด
ก็แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ บล็อกปลูกผักของเฮาสองคนเฮ็ดแบบง่ายๆ สไตล์แบบเฮาสองคนค่ะสาวยูฝากติดตามชีวิตสาวยูในเด้อค่ะพี่น้องว่าหลังลาออกจากงานแล้วสาวยูมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวคลิปหน้าสาวยูจะมาเฮ็ดบล็อกแบบใดโดยที่บ่ต้องเสียเงินเดี๋ยวฝากติดตามเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องบ๊ายบาย